สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทำตะกร้าหรือกระเป๋าสะพายข้างลายนี้เลยนะคะ ขนาดก็จะขึ้นไว้ให้ที่หน้าคลิปนะคะ พร้อมกับหูตะกร้ามาเตรียมเส้นกันเลยนะคะ เส้นในวันนี้นะคะจะใช้ทั้งหมด 5 ชุดด้วยกันนะคะ จะขึ้นไว้ที่หน้าคลิปเช่นกันค่ะ เนื่องจากลายนี้มีการทำลายหลายขั้นตอนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะคะ ก็เลยขึ้นแบบขนาดแล้วก็รายละเอียดไว้ที่หน้าคลิปนะคะ เมื่อเราเตรียมเส้นเสร็จแล้วนะคะ ก็มาวางชุดที่1นะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ วางเส้นสีก่อนแล้วก็สลับด้วยเส้นสีดำสลับกันไปแบบนี้จนครบทั้งหมดของชุดที่1ก็คือ19เส้นค่ะ เราจะมาเริ่มที่ด้านขวามือนะคะ โดยการยกเส้นสีดำทั้งหมดขึ้นนะคะ จากนั้นให้นำเส้นแรกของชุดที่2นะคะ มาสานขัดไว้ค่ะ ต่อไปก็ให้กลับมาด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ ยกเส้นสีทั้งหมดขึ้นนะคะ จากนั้นให้นำเส้นที่2ของชุดที่2มาสานขัดไว้ค่ะ เส้นที่2ของชุดที่2นี่เราจะใช้เป็นเส้นสีฟ้านะคะ กลับมาด้านขวามือให้ยกเส้นสีดำทั้งหมดขึ้น แล้วให้นำเส้นสีดำเป็นเส้นที่3ของชุดที่2มาสานขัดไว้ค่ะ สานสลับกันแบบนี้โดยการยกสลับเส้นสีดำกับเส้นสีนะคะ สลับกันไปแบบนี้จนครบทั้งหมด9เส้นของชุดที่2ค่ะ วิธีนี้จะเป็นวิธีสานธรรมดานะคะ เพียงแต่ว่าเราสลับเส้นสีดำสลับกับเส้นสีนะคะ และเส้นสีเราสามารถที่จะดัดแปลงเป็นสีที่เราชอบก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีที่วางไว้ตามคลิปนะคะ เราสานจนครบทั้งหมด9เส้นของชุดที่2แล้วนะคะ ให้นำตัวหนีบมาหนีบไว้ทั้ง4มุม จัดเส้นให้ชิดติดกันนะคะ แล้วก็ล็อกเส้นทั้ง4ด้านเข้ากับแผง ส่วนด้านบนให้นับเส้นจากด้านซ้ายมือนะคะ คือเส้นสีส้มเป็นเส้นแรก นับมาทางด้านขวามือให้ได้8เส้นค่ะ จากนั้นให้ล็อกเส้นที่9ไว้นะคะ เราจะเริ่มสานชุดที่3ที่กลางแผงตรงเส้นที่เราล็อกไว้นะคะ จัดเส้นให้เท่ากันทั้ง4ด้านนะคะ พอเราล็อกเส้นเข้ากับกลางแผงแล้วนะคะ เป็นเส้นสีฟ้า เราก็จะแบ่งเป็นด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ เริ่มสานชุดที่3ซึ่งเป็นชุดสีดำทั้งหมดเข้ากับกลางแผง โดยการยกเส้นด้านซ้ายมือนะคะ เป็นเส้นสีทั้งหมดขึ้น แล้วนำเส้นแรกของชุดที่3มาสานขัดไว้ค่ะ กลับมาที่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้ยกเส้นสีดำทั้งหมดขึ้น แล้วนำเส้นที่2ของชุดที่3มาสานขัดไว้ค่ะ ต่อไปก็ให้สานสลับกันไปแบบนี้นะคะ จนครบทั้งหมด 16 เส้นของชุดที่3สำหรับผู้ที่สนใจตะกร้าสำเร็จรูปนะคะ ทางช่องของเราก็มีจำหน่ายนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์ หรือว่าจะแอดมาที่ไลน์ด้านล่างก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ช้อปปิ้งออนไลน์ที่ด้านล่างที่แปะไว้ให้จะมีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งค่ะ สานจนครบทั้งหมด 16 เส้นของชุดที่ 3 แล้ว ให้นำตัวหนีบมาหนีบไว้ที่มุมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ล็อกเส้นทั้งด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านบนนะคะ เพื่อกันเส้นหลุดค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำมุมกันนะคะ หมุนแผงมาทางด้านขวามือ จากนั้นให้พลิกแผงกลับมาตามคลิปเลยค่ะ พอเราพลิกแผงขึ้นมาแล้วนะคะ ให้ใช้เส้นแรกของชุดที่ 3 ที่เราสานไว้นะคะ ให้สังเกตตรงเส้นแรกของชุดที่ 3 นะคะ จะเป็นเส้นสั้นดูตามแนวนะคะ นำเส้นแรกของชุดที่ 3 สานไปทางด้านซ้ายมือเข้ากับชุดที่ 2 เริ่มด้วยการข้าม 1 ยก 1 ข้าม 1 ยก 1 ไปจนสุดแผงแล้วนำตัวหนีบมาหนีบไว้ กลับมาด้านขวามือ แล้วนำเส้นที่ 2 ของชุดที่ 3 เริ่มด้วยการยก 1 ข้าม 1 ยก 1 ข้าม 1 จนสุดแผงนะคะ แล้วนำตัวหนีบมาหนีบไว้ กลับมาที่ด้านขวามือแล้วสานสลับกันไปแบบนี้นะคะ จนหมดทั้ง 16 เส้นของชุดที่ 3 ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้มุมแรกของตัวตะกร้าแล้วนะคะ สานจนครบทั้งหมด 16 เส้นแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มมุมที่ 2 นะคะ ให้ดึงเส้นให้ชิดติดกันนะคะ แล้วล็อกเส้นเข้ากับตัวตะกร้าทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างนะคะ จากนั้นให้มาเช็คมุมนะคะ ที่ตัวตะกร้าว่าเป็นเส้นที่ตรงกันหรือเปล่านะคะ มุมที่ 2 นี่เราจะสานไปแค่4เส้นเพื่อทำมุมนะคะ สานไปทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ เริ่มด้วยการยก 1 ข้าม 1 ยก 1 ข้าม 1 พอได้มุมแล้วนะคะ เราก็สานต่อขึ้นไปเรื่อยๆ ทั้งด้านบนและด้านข้างจนครบทั้งหมด 16 เส้นของชุดที่ 3 ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้มุมที่2แล้วนะคะ ก่อนจะขึ้นมุมที่3เช็คมุมทั้ง2ด้าน มุมแรกกับมุมที่2ว่าตรงกันหรือเปล่านะคะ พอเราเช็คว่าตรงกันแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มมุมที่3ค่ะ มุมที่3สานไปด้านซ้ายเหมือนเดิมนะคะ เริ่มด้วยการข้าม1ยก1ข้าม1ยก1ประมาณ 4-5 เส้นเหมือนเดิมนะคะ เพื่อจับมุม พอเราได้มุมแล้ว เราก็เช็คมุมทั้ง3ด้านนะคะ ว่าตรงกันหรือเปล่า ถ้าตรงแล้วเราก็สานขึ้นไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมด16เส้นเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นมุมที่4เป็นมุมสุดท้ายแล้วนะคะ มุมนี้จะไปบรรจบกับมุมแรกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เช็คมุมทั้ง3ด้านว่าตรงกันหรือเปล่านะคะ มุมที่1มุมที่2มุมที่3ถ้าตรงกันแล้วเราก็มาเริ่มมุมที่4นะคะ เริ่มด้วยการยก1ข้าม1ยก1ข้าม1จับเส้น4เส้นให้เป็นมุมก่อนนะคะ แล้วก็เช็คว่ามุมตรงกันหรือเปล่า ถ้ามุมตรงกันแล้วก็สานต่อไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมด16เส้นค่ะ พอเราสานจนครบทั้งหมด16เส้นของมุมที่4แล้ว ก่อนที่จะไปเริ่มประกบตัวตะกร้านะคะ อย่าลืมเช็คมุมทั้ง4ด้านให้ตรงกัน ถ้าเช็คมุมทั้ง4ด้านว่าตรงกันแล้ว ต่อไปเราก็จะมาประกอบตัวตะกร้าเข้าด้วยกัน โดยการสอดเส้นนะคะ เข้าไปตามช่องเป็นแนวเดียวกันเลย สอดไปจนรอบตัวตะกร้า เส้นส่วนเกินตัดทิ้งเส้นที่เหลือเก็บเข้าช่องครบทั้งหมด16เส้นค่ะ พอเราเก็บเส้นที่ตัวตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บเส้นที่ปากตะกร้าค่ะ วิธีเก็บเส้นที่ปากตะกร้าให้พับเส้นสีลงมาตามช่องนะคะ เว้นเส้นสีดำไว้ค่ะ เก็บเส้นสีจนรอบขอบปากตะกร้าแล้วต่อไปเราก็จะมาเก็บเส้นสีดำนะคะ ให้สอดลงมาตามช่องเหมือนกันค่ะ แต่ให้สอดเป็นห่วงไว้นะคะ สอดแบบนี้ไปจนรอบขอบปากตะกร้าเลยค่ะ ให้นำเส้นปิดขอบปากตะกร้าของชุดที่3ที่เหลือ1เส้นนะคะ มาสอดเข้ากับห่วง สอดไปตามห่วงจนรอบขอบปากตะกร้าค่ะ ดึงเส้นที่เป็นห่วงมาปิดเส้นที่ปิดขอบปากตะกร้าค่ะ แล้วสอดเส้นลงมาตามช่องทุกเส้นเลยนะคะ เส้นส่วนเกินตัดทิ้ง เส้นที่เหลือเก็บเข้าช่องค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ตัวตะกร้าแล้วนะคะ จัดก้นตะกร้าให้เป็นทรงนะคะ ต่อไปเราก็จะมาสอดเส้นชุดที่4เป็นเส้น6มิลนะคะ เข้ากับตัวตะกร้า เข้าไปตามช่องนะคะ เริ่มจากแถวล่างสุดค่ะ สอดเส้นแบบนี้ไปจนครบทั้งหมด16เส้นของชุดที่4นะคะ คลิปนี้จะมีขั้นตอนในการทำลายหลายขั้นตอนนะคะ ก็เลยตัดคลิปให้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าใครที่ทำไม่ทันนะคะ ให้ไปที่ฟันเฟืองด้านขวามือนะคะ แล้วก็กดลดเวลาให้ช้าลงจะได้ทำทันนะคะ สอดเส้นชุดที่4จนรอบตัวตะกร้าแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำลายด้วยเส้น6มิลของชุดที่5นะคะ นำตัวตะกร้ามามาร์กจุดกึ่งกลางไว้นะคะ โดยการนับช่องจากด้านซ้ายมือมาทางด้านขวามือ8ช่องนะคะ จะใช้เส้นชุดที่5สอดเข้าไปกับช่องที่8ที่เรามาร์กไว้ค่ะ นำเส้นชุดที่5มาพับครึ่งนะคะ จากนั้นให้สอดเข้ากับเส้น6มิลของชุดที่4ตรงช่องที่8ที่เรามาร์กไว้ค่ะ เราจะเริ่มจากด้านขวามือก่อนนะคะ จะสอดทะแยงมุมเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สอดตามเส้น6มิลของชุดที่4ที่เราสอดไว้จนรอบตัวตะกร้านะคะ สอดทะแยงมุมขึ้นมาจนถึงขอบปากตะกร้าเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคอมเมนต์นะคะ ทุกคำติชมนะคะ จะนำกลับมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สอดด้านขวาเสร็จแล้วเราก็มาสอดด้านซ้ายในลักษณะเดียวกันนะคะ เสร็จทั้งสองด้านแล้วต่อไปเราก็จะใช้เส้นที่เหลือของชุดที่ 5 มาสอดในช่องถัดไปนะคะ จะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้ค่ะ ให้สอดทะแยงในลักษณะเดียวกันเป็นคู่ขนานมาเลยนะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เก็บไว้ดูนะคะ แล้วถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าหากมีข้อสงสัยประการใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนช่องนะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำคลิปต่อไปนะคะ สอดเส้นชุดที่ 5 ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ จนรอบตัวตะกร้าเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บเส้นที่ตัวตะกร้านะคะ วิธีเก็บให้พับเส้นนะคะ ไปตามแนวของช่องตะกร้าเลยค่ะ ตามคลิปเลยนะคะ เส้นส่วนเกินตัดทิ้งเส้นที่เหลือเก็บเข้าช่องเหมือนเดิมค่ะสำหรับหูตะกร้านะคะ ได้ขึ้นรายละเอียดไว้ที่ต้นคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะทำหูตะกร้าแบบอื่นนะคะ ที่ท้ายคลิปก็จะมีช่อง EP ที่ทำหูตะกร้าในแบบต่างๆให้นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตะกร้าสานก็อย่าลืมช่วยกันลดโลกร้อนนะคะ มาหัดสานตะกร้าไว้ใช้เองดีกว่านะคะ เราช่วยโลกได้ด้วยการงดใช้ถุงแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ มาใช้ตะกร้าสานหรือว่าเป็นถุงผ้าอื่นๆ เพื่อที่จะลดปริมาณขยะนะคะ ตะกร้าแบบนี้ก็ใช้ได้ประมาณปีถึง 2 ปีได้นะคะ ถ้าใช้แบบทนุถนอมหน่อยก็ 3 ปีขึ้นไปได้เลยค่ะ เพราะส่วนตัวก็ใช้เอง 4-5 ปีแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ